ต้นไผ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สาม ไผ่ที่ปลูกแล้วเก็บหน่อสดทานได้เลยค่ะ ไผ่ตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์ค่ะ คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์ก็สามารถทานได้ ต้นพันธุ์ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ รากเดินดี รากทะลุถุงเลย สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการปลูกไผ่นะคะ หรือว่า ชอบสะสมไผ่หลากหลายสายพันธุ์ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะที่น่าสนใจ เนื่องจากว่า ปลูกแล้วเก็บหน่อสดทานได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องต้ม รสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ ให้หน่อดกหน่อใหญ่นะคะ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สาม ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตนภูมิ จังหวัดสงขลา สอบถามต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์เข้ามากันเรื่อยๆค่ะสำหรับช่วงนี้ เนื่องจากว่าหลายพื้นที่เริ่มเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนแล้วนะคะ ความชื้นของดินค่ะ ทำให้ปลูกต้นไผ่ติดต้นง่าย ลดการยุบตายหรือขาดน้ำของเขา และลดการดูแลในเรื่องของน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับการปลูกไผ่ในช่วงของฤดูฝน ปลูกช่วงนี้ถือว่าดีค่ะ เนื่องจากว่าถ้าปลูกในช่วงที่เป็นหน้าฝนเลยนะคะ ฝนที่ตกลงมาชุกทำให้พื้นดินเกิดความชื้นค่อนข้างเยอะค่ะ รากของต้นไผ่ก็อาจจะเน่าได้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สาม หรือว่า ไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ทักมาพูดคุยสอบถามได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรือสามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ